รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การกีฬาแห่งประเทศไทย และกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ นำเสนอไฮไลท์การแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 11 โซโล 2022 ในรายการไฮไลท์พาราเกม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับผมพรพรหมจุลกนภะและคุณอภินันท์อภิวรรณศรีกับไฮไลท์พาราเกมส์เอเชียนพาราเกมส์ 2022 จากโซโลประเทศอินโดนีเซียนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการแข่งขันวันนี้ก็ถือว่า ใกล้จะถึงพิธีปิดแล้วนะครับ
ใช่ฮะ
เรามาสรุปผลการแข่งขันกันในช่วงนี้นะครับ สำหรับการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ และคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปดูเรื่องของสกู๊ปที่ทีมงานทีสปอร์ตและการกีฬาแห่งประเทศไทย ผลิตจากประเทศอินโดนีเซียส่งมา เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นประจำทุกวันครับ ในช่วงก่อนจะเข้าไฮไลท์การแข่งขันติดตามชมกันครับ
หากเปรียบแสงสว่างเป็นจุดที่นำพาเราไปข้างหน้า แต่ถ้าหากแสงเหล่านั้นหายไป ก็จะเป็นสิ่งมืดมิดไร้สิ่งนำทาง การที่ใครสักคนต้องการผู้ชักจูงพาเราไปสู่เส้นทาง คนคนนั้นต้องมีความไว้ใจและความเชื่อมั่น ว่าเส้นทางที่จะถูกนำไปเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง เช่นเดียวกันกับคนที่เป็นผู้นำทางก็ต้องมีความเสียสละอย่างสูง และต้องเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ในกีฬาอาเซียนพาราเกมสำหรับกีฬากรีฑานั้นก็มีแต่ละประเภทความพิการแตกต่างหลากหลายกันไป ซึ่งก็มีอยู่หนึ่งประเภทที่นักกีฬาจำเป็นจะต้องมีผู้ช่วย นั่นก็คือคลาสประเภทความพิการทางสายตา เมื่อนักกีฬามองไม่เห็นทาง ผู้ที่จะมาเป็นตาก็คือตำแหน่ง guide runner ที่จะคอยประคับประคองนักกีฬาไม่ให้ออกนอกเส้นทาง และอยู่ด้วยกันไปจนถึงเข้าเส้นชัยในสนามแข่งเป็นแบบนี้นอกสนามแข่งยิ่งกว่า เพราะ guide runner ต้องอยู่กับนักกีฬาตลอด 24 ชั่วโมง ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา ถามว่าเพราะอะไร ก็เพื่อเป็นการศึกษาซึ่งกันและกัน การจะลงแข่งขันแมตช์หนึ่งก็ต้องอาศัยจังหวะที่สัมพันธ์กัน นักกีฬา 1 คน guide runner 1 คน 1 บวก 1 ต้องเท่ากับ 1 เพื่อเป้าหมายคือเส้นชัยที่อยู่ข้างหน้า เอกรินทร์เมฆแสน นักวิ่งคนพิการดาวรุ่งทีมชาติไทยในวัย 17 ปี กับอาเซียนพาราเกมครั้งแรกก็หนักใจไม่น้อย เพราะเป็นการร่วมงานครั้งแรกกับสันติสุขชุมสุข ผู้เป็น guide runner เช่นกัน ตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ประเทศอินโดนีเซียนั้น ทั้งคู่ต่างอยู่ตัวติดกันโดยตลอด หน้าที่อีกอย่างของ guide runner นั้นก็คือก็ต้องเป็นโค้ชให้กับนักกีฬาไปในตัว ซึ่ง guide runner หลายคนก็สามารถต่อยอดขึ้นไปเป็นผู้สอนได้
ถามว่ากดดันไหมมันไม่กดดันครับแต่มันตื่นเต้นครับเพราะว่าไม่เคยจับกันมาก่อนครับแล้วพอมาวิ่งเราก็คิดว่าเราจะเข้ากับพี่เขาได้ไหมครับเพราะว่า เราก็ไม่เคยจับกันมาก่อนนะครับ <chuckles>
อย่างแรกเลยก็คือความสัมพันธ์กันครับ การแกว่งแขนการก้าวอะไรแบบนี้ครับ ก็ต้องสัมพันธ์กันดึงไปแกว่งแขนไปด้วยกันพร้อมกันแบบนี้ต้องส่งสัญญาณให้อะไรให้เข้าใจกันครับผม ครั้งแรกเลยที่ได้รู้ว่าต้องลงแข่งกับน้องใช่ไหมครับ ก็คือต้องมาจับคู่กันเลยครับมานั่งคุยกันว่าปรับ ท่าวิ่งต้องแก้ไขกันยังไงครับผมให้เข้ากันให้ได้ครับ มันสถานการณ์มัน มาถึงแล้วครับก็ต้องแก้ไขเฉพาะหน้าให้ได้ครับผม
Guide runner ต้องใช้ความเสียสละอย่างสูง เวลาส่วนตัวแทบจะไม่มี นั่นก็เพราะว่าเวลาส่วนใหญ่นั้นมอบให้กับนักกีฬาเกือบหมดแล้ว
ครับพี่สันติสุขนะครับก็ ผมก็นับถือเป็นพี่คนหนึ่งครับที่แบบดูแลดีคนหนึ่งเลยครับดูแลดีเรื่อง กับข้าวนะครับกับข้าวเรื่องตักข้าวเรื่องการพาเดินการอะไรแบบนี้ครับนิสัยทัศนคตินะครับก็คอยให้กำลังใจคอยเนี่ยครับเวลา เหนื่อยอะไรก็คอยให้กำลังใจก่อนแข่งก็ให้กำลังใจครับ
เรื่องราวของผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงที่คอยอยู่ข้างๆนักกีฬาเสมอ คอยยินดีกับทุกๆความสำเร็จของนักกีฬา แม้ว่าชัยชนะเหล่านั้นหลายคนอาจจะมองข้ามเขาไป
ครับไฮไลท์วันนี้เราไปเริ่มกันที่กรีฑานะครับไปที่มานาฮานสเตเดียมนะครับ เป็นวิ่ง 4 คูณ 100 เมตรชายที 11 12 แล้วก็ 13 ในรอบชิงชนะเลิศครับ ทีมไทยนั้นอยู่ในช่องวิ่งที่ 5 นะครับ แข่งขันกับอินโดนีเซียเจ้าภาพในช่องวิ่งที่ 3 แล้วก็นักวิ่งจากเวียดนามในช่องวิ่งที่ 7 ก็มี guide runner นะครับ
พิการสายตานะครับนักกีฬาพวกนี้สตาร์ทไปแล้วครับ
ครับ ทีมนักวิ่งไทยนั้นประกอบไปด้วยจักรวาลเปรมฤดีชัยศักดิ์นะครับเป็นคนออกสตาร์ทนะครับ คนที่ 2 เป็นจักรินทร์ดำมุนีคนที่ 3 เป็นสมเด็จชัยยะและคนสุดท้ายคือพีรพลหวาดบก
สมทางจักรินกับพีรพลเนี่ยความเร็วสูสีกัน จักรินอยู่ไม้สองเพราะว่าต้องวิ่งระยะทางไกลกว่าเพื่อน ดูให้ดีครับ คู่ขี้สูสีมาก
สูสี โอ้โหแต่เราส่งไม้ก่อนแป๊บเดียวเองนะฮะ แหมพยายามจะเร่งแล้วแต่ไม่ทันนะครับเป็น นักวิ่งอินโดนีเซียครับเข้าเส้นชัยไปก่อนด้วยเวลา 44.970 วินาทีนะครับได้เหรียญทองไปนะครับนักวิ่งไทยก็พยายามสุดฤทธิ์แล้วนะครับตามหลังเพียงแค่ 0.2 วินาทีเท่านั้นครับ ดูภาพช้า ออกสตาร์ทนี่เราทำได้ดีนะครับ เหรียญทองแดงเป็นของเวียดนามนะครับ เนี่ยฮะช่วง100 เมตรสุดท้ายพยายามเต็มที่แล้ว ได้เหรียญเงินครับสำหรับนักกรีฑาไทย รายการต่อมานะครับ เป็น4 คูณ 100 เมตรชายเช่นกันครับแต่เป็นประเภท T42
พิการ T42 ครับพิการแขนขานะครับ นักวิ่งของไทยนั้นอยู่ในช่องวิ่งที่ 6 แข่งขันกับนักวิ่งอินโดนีเซียเจ้าภาพรวมถึงกัมพูชา เวียดนามและเมียนมา
ครับ
นักวิ่งไทยประกอบไปด้วยจักริดพิมพ์จันทร์นะครับเป็นหมาย 1 คนออกสตาร์ท หมาย 2 เด่นภูมิโคชรัง หมาย 3 ชัยวัฒน์สิริมงคล หมายสุดท้ายเจ้าทอดแซ่ปลาครับ ห้ามกระพริบตาเลยนะครับ
แหม ไม้หนึ่งนี้ยังดูไม่ออกนะครับสูสีมาก
ถ้าจะดูว่าใครนำดูตอนส่งไม้
ใช่ครับ
หรือว่าตอนที่เปลี่ยนผลัด เพราะนี่ไม่มีการส่งไม้นะครับเปลี่ยนผลัดเอา
ใช่ฮะ สูสีมาก โดยเฉพาะเรากับ นักวิ่งเจ้าภาพนะครับ โอ้สูสีมากครับนิดเดียวโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นนะครับนี่ดูแทบไม่ออกเลยนะครับว่าใครเข้าเป็นคนแรกนะครับ แต่สุดท้ายก็เป็นนักวิ่งไทยนะครับที่เฉือนชนะไปนะครับแค่ 0.01 วินาทีเท่านั้นครับทีมไทยชนะไป 45.280 วินาทีได้เหรียญทองครับ อินโดนีเซียเป็นที่2นะครับ 45.290 วินาทีส่วนเหรียญเงินครับเป็น เมียนมาได้เหรียญทองแดงนะครับ
สนุกสูสีมากๆครับ ลุ้นกันจนเข้าเส้นชัยครับ
คือเปลี่ยนผัดนี่ดูแทบไม่ออกเลยนะฮะ เนี่ยใกล้เคียงมากนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าอินโดนั้นจะนำอยู่นิดๆแต่ช่วง เนี่ยฮะระยะประมาณสัก30 เมตรสุดท้ายครับ เนี่ยมีภาพตัดสินด้วยนะครับ โอ้นิดเดียวจริงๆก็แค่ 0.01 วินาทีครับ
ไปฟังความรู้สึกนักกีฬากันครับ
มันมากครับวันนี้เป็นการวิ่งที่มันสุดๆเลยครับ แล้วก็ภูมิใจมากๆกับทีมเราครับผมเป็นรายการทิ้งทวนของรายการนี้นะครับผม
โอ้โหนะครับ ก็ กลัวว่าจะไม่เข้าเส้นชัยนะครับ speed เต็มที่เลยครับผม <laughs> เกือบล้มเหมือนกันครับ
เหรียญทองเหรียญนี้สำคัญมากครับเพราะเราตั้งใจฝึกซ้อมกันอย่างมากครับ เป็นเหรียญที่เราหวังที่สุด แล้วก็ฝึกซ้อมมันหนักที่สุดครับผมภูมิใจสุดๆเลยครับ
ครับจากกรีฑาไปดูยิงธนูนะครับ เป็นการชิงชนะเลิศในประเภทหญิงคู่ประเภทคันธนูทดกำลังนะครับนักยิงธนูสาวไทยชิงเหรียญทองกับอินโดนีเซียเจ้าภาพอีกแล้ว
อินโดนีเซียเก่งมากนะครับในกีฬายิงธนู
ทีมยิงธนูสาวไทยนะครับ ประกอบด้วยพันธิพาสาทองแมวนะครับซึ่งได้ที่ 4 ในประเภทหญิงเดี่ยวกลับกับประภาพรหอมจันทึกนะครับซึ่งได้เหรียญเงินมานะครับ ส่วนเจ้าภาพนั้นมีตูวาริยา กับ อิรมา ยูนิตานะครับ พอมาถึงนัดชิงชนะเลิศแล้วก็ต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วครับ เซตแรกนี่ยิงกันสูสีเลยทีเดียว
เพื่อนชมว่าเยี่ยม
เรายิงได้ค่อนข้างดีนะฮะในเซตแรก
9ครับ
แต่อินโดนีเซียก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับคะแนนนั้นสูสีเลยทีเดียว
ดอกสุดท้าย อ้าวเสมอเฉยเลยครับ
โอ้
สรุปว่าเสมอนะครับ 33 เท่า
ครับ
นั่นคือการแข่งขันในเซตแรก
เดี๋ยวดูเซตที่2กันต่อนะฮะเซตแรกนี้เสมอกัน
นักกีฬาไทยครับพันธิพาสะทองแมว แล้วก็ประภาพรหอมจันทึก นี่เป็นคันธนูทดกำลังนะครับ9 กับ 9 ครับ
กันยิงรอบละ2คนแล้วครับ9คะแนนเหมือนกัน โอ้ อินโดนีเซียชนะไปนะครับในการยิง2คนแรกรอบแรก2ครั้งแรกนะครับในเซตที่2ทีมยิงธนูไทยนี่ซ้อมอยู่ที่ มวกเหล็กนะฮะ ศูนย์ฝึกการกีฬาแห่งชาติ แหม่ยิงไม่ดีเลยนะครับในรอบที่2ได้8กับ7นะครับอินโดนีเซียยิงแหม เซตที่2นี่มั่นใจมากนะครับสำหรับอินโดนีเซีย ตุวาริยากับอิรมานะครับ เซตที่ 2 อินโดนีเซียชนะนะครับ 38 ส่วนทีมไทยนั้นได้ 33 คะแนนนะครับทำให้อินโดนีเซียนั้นขึ้นนำนะครับ 76-66 ค่อนข้างห่างเลยทีเดียวนะครับ ดูเซตที่ 3 ต่อนะ
เซตที่ 3 อินโดนีเซีย ดูจะเหนือกว่านิดๆนะครับ
ของเรากดดันด้วยแล้วครับ คะแนนห่างค่อนข้างเยอะ
Another 9 from Thailand. 9. 10 from Indonesia.
ก็ยังดีกว่านะครับอินโดนีเซีย
7. 9. 7.
อินโดนีเซียหลุดแล้วนะครับเริ่มที่จะหลุดให้เห็นเหมือนกัน
9.
นี่ฮะจบเซตนี้ก็อินโดนีเซียก็ยังเบียดชนะไปได้นะครับ 35-34 นะครับแล้วก็นำเป็น 106-100 คะแนนก็ลดช่องว่างลงมาได้นิดหน่อย ดูเซตที่ 4 ครับ เริ่มต้นได้ดี สำหรับ ทีมธนูไทยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ยิงได้ 10 แล้ว เริ่มต้นได้ดีครับ ในขณะที่อินโดนีเซียนี่ตรงกันข้ามนะครับ เซตนี้ดูดีๆนะครับเซตนี้ เนี่ย กลับกลายเป็นว่าอินโดนีเซียเริ่ม drop ลงในต้นเซตที่ 4 นะครับ
เรามีโอกาสนะครับที่จะไล่ทันได้ เซตสุดท้ายนี่แหละครับ
เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะ โอ้ยหลุดไปเลยนะครับอินโดนีเซีย
ต่ำกว่า 7 ไม่ได้นะ โอ้โห7ครับเสมอสิ
โอ้ เยอรมาของอินโดนีเซียยิงคนสุดท้ายนะครับถ้าต่ำกว่า 7 นี่เราชนะเลยนะ
ตอนนี้เป็น sudden death ครับ
ครับ พานิพายิงก่อนครับ โอ้ยแม่นมากครับ
มาทีเด็ดที่เอาสุดท้ายนี่นะครับ บูซายครับ10 แต้ม เขา9ครับ
โอ้โห เดี๋ยวดูประภาพรยิงครับ
หุย
อุ้ย ยังบนอยู่บนเส้นนะ
พอไหม มั่นใจครับมั่นใจ อยู่ที่อินโดคนนี้แหละครับ ออก8ครับ
โอ้ออก8ไปเลยครับ
โอ้โหทีมไทยเฮเลยครับ
For the shoot-off between team from Thailand and Indonesia.
ก็ปรากฏ ว่าไทยชนะไปนะครับ
ตามหลังครับแล้วก็พลิกกลับมาชนะเลยครับ155-154นะครับยิง Sudden Death ได้เหรียญทองครับ ไปที่สระว่ายน้ำกันบ้างนะครับ ฟรีสไตล์ 50 เมตรชาย S11 ในรอบชิงชนะเลิศครับ มีนักว่ายน้ำไทย 3 คนอยู่ในลู่ที่ 3 ครับสุกฤตเหมือนปองลู่ที่ 4 ธนงศักดิ์หิตคุณและก็ลู่ที่ 5 นะครับชมสอนสำโรงครับแข่งขันกับนักว่ายน้ำของอินโดนีเซียและเวียดนาม นำโด่งเลยนะครับ เห็นชัดเลยนะฮะว่าขึ้นนำเลยนะครับ แล้วก็แตะขอบสระเป็นคนแรกนะครับธนงศักดิ์หิตคุณนะครับ 30.810 วินาทีครับเหรียญเงินเป็นของชมสอนสำโรงนะครับแล้วก็เหรียญทองแดงเป็นของอินโดนีเซียครับก็แหมเฉือนชนะสุกฤตเหมือนปองไปเพียงนิดเดียวนะครับในวันทั้ง3เหรียญน่ะจะเป็นของนักว่ายน้ำไทยนะครับ50 เมตรครับนำรวดเดียวจบเลยครับ มีพิธีมอบเหรียญด้วยนะครับเป็นธนงศักดิ์หิตคุณนะครับ แต่อันนี้เป็นอินโดนีเซียนะครับที่ได้เหรียญทองแดง ชมสอนสำโรงครับ ได้เหรียญเงิน แล้วก็ธนงศักดิ์ครับ ได้เหรียญทองครับ 30.810 วินาทีครับ ทีมว่ายน้ำก็ประสบความสำเร็จนะครับ ทำเหรียญทองได้ตามเป้าเลยทีเดียว
CP Football สุดยอดแห่งความมันเลยครับวันนี้ จากการถ่ายทอดสดของทีสปอร์ตไปเมื่อช่วงบ่ายถึงเย็นนะครับ เราถ่ายทอดเกินเวลาเพราะฟุตบอลคู่นี้ เล่นไม่จบในเวลาปกติเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทีมไทยชุดสีเหลืองนะครับ เจอกับอินโดนีเซียในการแข่งขันนัดแรกนัดเปิดสนาม ซึ่งเป็นแบบพบกันหมดนะครับในกลุ่มไทยแพ้อินโดนีเซียมา3-2 แต่นัดนี้ไทยขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับ จากการยิงจุดโทษของชนาธิป นี่คือตัวเด่นของทีมไทยนะครับชนาธิป
ยิงดีมากนะครับ
นาทีที่ 26 ครับอินโดนีเซียตีเสมอได้จากการโหม่งของขยาน่า คนเปิดดีจริงครับยาย่ามูฮานี่ แล้วก็คนที่ตัวหนาที่สุดในทีมอินโดนีเซียก็ว่าได้ครับขยาน่า เล่นลูกกลางอากาศดีมากโหม่งเข้าไปตีเสมอเป็น 1-1
ขึ้นคนเดียวเลยนะฮะ
หมดครึ่งแรกเสมอ 1-1 ครับ
Both of team Indonesia 1 and Thailand 1.
ไทยนั้นเล่นได้ดูไม่เป็นรองในช่วงครึ่งแรก แต่เปิดครึ่งหลังมาอินโดนีเซียแก้เกมได้ดี ดูเหมือนว่าจะครองบอลได้มากกว่าทีมไทย และในนาทีที่ 51 ขึ้นนำครับ ยาย่าเออร์นานดายิงเข้าไปอินโดนีเซียนำ 2-1 ครับ
จังหวะนี่เหมือนจะเปิดให้เพื่อนนะครับแต่บอลนั้นย้อยข้ามศีรษะผู้รักษาประตูเข้าไปเลยนะครับ
ยิงไปเสาสองเลยครับ
เนี่ย
หลังจากนั้นก็หมดเวลาเพียงแค่1 นาที ไทยก็พยายามจะ ตีเสมอให้ได้มานานแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ทันแต่มันก็มีลูกมหัศจรรย์เกิดขึ้นแหละครับบรรดาศักดิ์ครับโยนมาแล้วก็หลุดไปเสาสองนะครับ ตีเข่าเข้าประตูไปครับ ณรงค์ชัย ทำให้เสมอกัน 2-2 ต้องต่อเวลาพิเศษออกไป2 ครึ่ง ครึ่งละ30 นาที บรรดาศักดิ์กลายเป็นตัวฮีโร่เลยนะวันนี้ แล้วก็โยนมาเข่าเข้าประตูครับ 2-2 ครับต่อเวลาออกไป2 ครึ่งครึ่งละ10 นาที ณรงค์ชัยนะครับคนที่เข่าเข้าไป
โอ้ยืนคนเดียวโล่งๆเลยนะครับ
ในช่วงท้ายเกมปรากฏว่าชนาธิปดาราเด่นของไทยเจ็บด้วย ต้องออกจากการแข่งขันไป และในช่วงต่อเวลาครับ ไทยก็เป็นฝ่ายบุกเหมือนกันอินโดนีเซียก็ได้บุก คู่คี่สูสีมาก ครึ่งแรกของการต่อเวลาพิเศษครับ นี่ครึ่งหลังหมดเวลาครับ ครึ่งแรกของการต่อเวลาพิเศษนะครับ ไทยนั้นเป็นฝ่าย ที่เน้นบุกมากขึ้นก็กะจะชนะในช่วงต่อเวลา ไม่กะให้มีการโดนจุดโทษครับถ้าโดนจุดโทษเตะคนละ3ลูก เตะคนละ3ทีมละ3ลูกนะครับ หรือว่าทีมละ3คน นี่ไทยไปฟาวครับ อินโดได้ลูกฟรีคิก พญานาค โยนเข้าไปสวยมาก แล้วก็โหม่งเข้าประตูไปครับ พญานาคจากที่เคยโหม่งให้ ทีมได้ประตูแรกของแมตช์นี้คราวนี้เปิดต่อให้กับยูซุฟ ซูเฮนดาโหม่งเข้าไปครับ อินโดนีเซียขึ้นนำ ด้วยสกอร์ 3-2 เป็นการนำในช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วนะครับ
กดดันเลยทีเดียวนะครับนี่ครับบอลเปิดย้อยไปทางเสาไกลนะครับแล้วก็ ลอยตัวขึ้นโหม่งนะครับผู้รักษาประตูของเราพยายามจะฮุกปัดแล้วนะฮะแต่ไม่ถึง ตามแล้วครับ 2-3
ทีนี้ไทยต้องการประตูเพิ่ม แต่เมื่อไม่มีชนาธิป ตัวทำเกมหายากเหมือนกันนะครับ อยากจะตีเสมอให้ได้ ต่อเวลา15นาที10นาทีแรกผ่านไปแล้ว เหลือการต่อเวลาอีก10นาทีครับ และในช่วงจังหวะนี้ครับบรรดาศักดิ์ได้บอล เปิดเข้าไปเสาสองเพื่อนยืนโล่งๆอยู่คนเดียว ยิงตีเสมอกับไทยได้เป็น 3-3 ครับ ณรงค์ชัย เนี่ย บรรดาศักดิ์ได้บอลแล้วก็เห็นเพื่อนอยู่ เสาสอง ยิงเข้าไปเลยครับ เสมอกัน 3-3
แต่แบบมั่นใจมากนะครับจังหวะเดียวเลยไม่จับบอลเลยครับ
3-3 คิดว่าถ้าใครได้อีกหนึ่งประตูจะชนะแล้ว และไทยก็ได้จุดโทษครับ อินโดนีเซียทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ
กระโดดหลอกข้ามจังหวะนะฮะแล้วก็แผงหลังของอินโดนีเซียนั้นเตะไม่โดนบอลเลยนะครับ
นี่เป็นช่วงต่อเวลาพิเศษ แล้วก็ยิงประตูกันเยอะมากในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ ไทยยิงเข้าไปจะนำแล้วก็ยิงนำจริงๆครับ ยิงเข้าไปนะครับพรพิพัฒน์
ไทยนำ 3-4 แล้วนะครับถึงตรงนี้นี่ ถ้ารักษาสกอร์นี้ไว้ได้ก็จะจบด้วยเหรียญทองเลยนะครับ
โค้ชนาวาอากาศนาวาเอกสุรศักดิ์ตังสุรัตน์ครับ อดีตนักเตะทีมชาติไทย แต่ว่าอินโดนีเซียมาตีเสมอได้จริงๆ ในช่วงทดเวลาก่อนจะหมด จากการโหม่งของเจ้าเก่าครับคยาน่าโหม่งตีเสมอเป็น4-4 วันนี้แม้ว่าจะป้องกันดีแล้วนะครับแต่ว่า เจตรินผู้รักษาประตูของประเทศไทยหมดสิทธิ์รับลูกนี้จริงๆครับ 4-4 ครับ
ในเวลานี้เราไล่ตีเสมอนะครับแต่พอต่อเวลาพิเศษนี้เขาไล่ตีเสมอเรา
และการแข่งขันต้องต่อเวลาครับ
หมดเวลาในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับทำให้ต้องดวลจุดโทษตัดสินแล้วครับทีนี้ฝั่งละ3คน
อินโดนีเซียเป็นฝ่ายยิง ชนเสาครับคนแรกของอินโดนีเซีย วันนี้เหมือนกับว่ามีบารมีมาด้วยนะครับ เจตรินผู้รักษาประตูของไทย แล้วก็ยิงลูกนี้เข้าไปครับไทย
ถึงตรงนี้นี่ เขาอินโดนีเซียเจ้าภาพนี่กดดันแล้วนะครับวันนี้แฟนบอลเข้ามาดูเยอะด้วยนะครับถ้าสังเกตด้านนอกสนามนะฮะ
คายาน่าตีเสมอให้กับอินโดนีเซียได้ แต่อินโดนีเซียยิงมากกว่าไทย1คน
คายาน่านี่เด่นมากนะฮะของทีมเจ้าภาพ
ซิลโดนยิงไปแล้วคนแรกและพลพิพัฒน์ ก็ยิงเข้าไปครับพรพิพัฒน์ครับ ทั้งในเวลาปกติและ ช่วง ดวลจุดโทษก็ยิงเข้าไป อินโดนีเซียมายิงอีกครั้ง ต้องเข้านะครับต้องเข้าสถานเดียวไม่เข้าแพ้เลย และสุดยอดจริงๆครับ เจตรินป้องกันไว้ได้การยิงของยูซุฟซูเฮนดา ไปตรงตัวเจตริน ทำให้ ไทยนั้นชนะไป6-5 ครับ ประสบความสำเร็จพลิกล็อก เล็กๆและสำคัญคือล้างแค้นได้ เดี๋ยวไปดูสรุปเหรียญการแข่งขันล่าสุดนะครับ สรุปเหรียญตอนนี้อินโดนีเซีย153เหรียญทอง ไทยทำเกินเป้าไว้เยอะครับตั้งเป้าไว้70แต่106เหรียญทองไปแล้ว เวียดนาม64เหรียญทอง มาเลเซีย33เหรียญทอง ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของทัพนักกีฬาไทย ในการแข่งขัน Asean Para Game ครั้งที่11ที่อินโดนีเซียเจ้าภาพของเจ้าเหรียญทองไปตามคาดครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้ซึ่งพรุ่งนี้เองเนี่ยจะเป็นพิธีปิดการแข่งขัน
ครับ ใช่ครับ
ทางทีสปอร์ต 7จะถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาและต่อด้วย Daily Highlight หรือว่า Highlight Para Games แต่ว่าพรุ่งนี้เราย้ายเวลา
อ่า
ไม่ได้ถ่าย สองทุ่มครึ่งเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ วันนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาประเภททีม
แบบ ใช่ครับ
นะครับพรุ่งนี้พิธีปิดติดตามชมกัน
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับกับ T Sport 7นะครับ ไฮไลท์พาราเกมส์ขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ และคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยด้วยครับ วันนี้ผมและคุณอภินันท์อภิบาลศรีลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย และกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ผู้ให้การสนับสนุนไฮไลท์พาราเกมส์